สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีตัว กีตาร์โปร่งนะครับกีตาร์โปร่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นของยี่ห้อCowboyนะครับ ผมนะตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีไม้นะครับ ผมนะขนาด 40 นิ้วนะครับ ผมนี่เลยก็จะเป็นกีตาร์โปร่งธรรมดานะครับ ผมนี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะก็ขนาดจะพอดีนะครับ จะไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ หรือเพิ่งเริ่มต้นเล่นนะครับ ผมนะตัวนี้นะครับ หรือซื้อไปเล่นการคลายเครียดได้นะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมก็จะเป็นทรงคอเว้าแบบนี้นะครับ ของยี่ห้อCowboyนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวลูกบิดก็จะเป็นแบบฝาครอบอย่างนี้เลยนะครับ ผม มีที่ห้อยสายสะพายมาให้ด้วยนะครับ2จุดนะครับ ผมนะตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ผมปกตินะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาตัวละ 1,990 บาทนะครับทางร้านเราจัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับ ลดเหลือเพียงเหลือตัวละ 1,690 นะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมแล้วก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ผมแล้วก็มาลองดูสินค้าที่ร้านเราได้นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะลองดีดให้ฟังกันนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับ ผมนะก็เสียงจะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ผมนะก็สามารถติดต่อดูสินค้าที่ร้านเราได้นะครับ ผมโอเคนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ